ครับ มือเก่าครับมือเก่าคิงเทวทูตอีกแล้วครับ กองนาของน้องบัวน้อยครับ
รุ่นนี้ก็หลายหลายปลา
ครับ รุ่นนี้ก็หลายครับนี่ปลาตะเพียนครับ เอา นี่ครับ กองนาของน้องบัวน้อยครับมือชุดตัวนี้ครับแต่ว่าเอาสิขายออกอยู่ครับ สิขายประมาณ3 ล้านกีบนี่แหละครับ ผู้ได้ซื้อนี่
ประเทศไปขี่มาปลา
ครับโยนเลยครับโยนขึ้นเลยครับ
คุณหมอจอง
ครับนี่ครับ เอาเบิ้งตัวปลายกขึ้นกันนะปลาที่เขาเงินหมื่นตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ น้องบัวน้อยมาเทศให้เพิ่น ครับ เฮาก็สิกลับขึ้นไป เตรียมบ่อครับ เอา หำปลดลงปลดลงปลดปล่อยพี่น้องครับวันที่11อย่าลืมครับ พี่น้องทางขอนแก่นสารคาม ทางชุมแพ อุดร ครับ มาเล่นน้ำกันครับบ่องามครับบ่องามครับของทีมงานนเรศวรครับท่านเสเพิ่นเปิดครับ เพิ่นมีสัญญาอยู่4 ปีครับเพิ่นไปเอาปลาขอนแก่นฟิชเชอรี่มาเสริมครับปลาเก่าในบ่อก็หลายครับปลาไม่เก่ามาลงตั้ง2 ตันครับ เดี๋ยวนี้กินเนี้ยเจ๊งแล้วครับพอดีน้องบัวน้อยฟิชชิ่งมาเทศ ให้เบิ่งครับ ครับ เอาปลดลงเลยปลดลงเลยครับ ครับ มีโอกาสได้มาครับ ครับ
คุณหมอ
ครับเอาสิถ่ายทำให้เบิ่งครับ เอาอมยิ้ม มาปลด เห็นบ่เอา